เต้นแลกน้ำส้ม นักท่องเที่ยวงงคนไทยแจกฟรีด้วยรอยยิ้มและน้ำใจ เรื่องราวน่ารักน่ารักนี้เกิดขึ้นที่งานประจำปีของจังหวัดนครพนม ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกำลังเดินเที่ยวชมบรรยากาศอย่างเพลิดเพลิน สายตาก็สะดุดเข้ากับจุดหนึ่งที่มีคนไทย 2-3 คนกำลังตั้งแผงที่ดูเหมือนจะขายอะไรสักอย่าง เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆก็พบกับน้ำส้มวางเรียงรายเต็มไปหมด ตอนแรกคิดว่าเป็นร้านขายน้ำธรรมดา แต่สิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวตกใจยิ่งกว่าคือคนไทยบอกว่า แจกฟรีค่ะ แต่ที่น่ารักกว่านั้นคือมีเงื่อนไขเล็กๆน่ารักน่ารัก ว่า แค่เต้นก่อนแล้วเราจะให้น้ำส้มไปเลย1 ขวดฟรีๆ ทันใดนั้นทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและคนไทยที่อยู่แถวนั้นก็เริ่มขยับร่างกายกันอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะดังทั่วทั้งบริเวณ ทุกคนเต้นกันอย่างมีความสุขโดยไม่มีใครแคร์ว่าเต้นเก่งหรือไม่ ขอแค่มีรอยยิ้มก็พอ เมื่อฝรั่งคนหนึ่งถามว่า ทำไมถึงแจกฟรีเหรอคะ เจ้าของน้ำส้มก็ยิ้มพร้อมตอบว่า ทำบุญค่ะไม่มีอะไรเลยแค่ทำให้คนมีความสุขเท่านั้นเองค่ะ มันเป็นภาพที่เรียบง่ายแต่สวยงามมากทุกคนต่างขอบคุณและยิ้มให้กันอย่างอบอุ่น ก่อนที่นักท่องเที่ยวจะเดินเต้นต่อไปพร้อมน้ำส้มในมืออย่างเปี่ยมสุข เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ยืนยันว่า รอยยิ้มคนไทยไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม คอมเมนต์จากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย การให้ของฟรีโดยไม่มีจุดประสงค์ทางการค้ามันสะท้อนถึงวัฒนธรรมที่สวยงามมากจริงๆ คนไทยใจดีสุดๆ ความคิดเห็นถัดมา แค่เต้นแล้วได้น้ำส้มฟรี ฟังดูเหมือนเรื่องตลกแต่มันกลับเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นหัวใจที่สุดในทริปของฉัน ความคิดเห็นถัดมา ประเทศไทยไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยทั้งอาหารผู้คนวัฒนธรรมและน้ำใจที่หาที่ไหนไม่ได้ง่ายๆในโลกนี้ ความคิดเห็นถัดมา ตอนฉันเต้นฉันรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนถึงแม้ฉันจะเป็นแค่คนแปลกหน้าแต่น้ำใจของคนไทยทำให้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ความคิดเห็นถัดมา สิ่งเล็กๆอย่างการแจกน้ำส้มกลับทำให้ฉันรู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นจากคนไทยมันเป็นความทรงจำที่ฉันจะไม่มีวันลืม ความคิดเห็นถัดมา ฉันอยากให้ประเทศของฉันมีสิ่งแบบนี้บ้างไม่ใช่แค่การให้ของแต่คือการสร้างความสุขร่วมกันในสังคม ความคิดเห็นถัดมา ขอบคุณคนไทยที่แบ่งปันรอยยิ้มให้กับโลกใบนี้ฉันจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกแน่นอน ความคิดเห็นถัดมา น้ำส้มขวดนั้นอร่อยที่สุดไม่ใช่เพราะรสชาติแต่เพราะความสุขและความจริงใจที่ได้มากับมัน ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยได้ยินเรื่องน้ำใจคนไทยแต่พอได้สัมผัสจริงๆมันยิ่งมากกว่าที่คิดรู้สึกโชคดีที่ได้มาเจอเหตุการณ์นี้ ความคิดเห็นถัดมา ถ้าทุกที่ในโลกเป็นเหมือนที่นครพนมโลกเราคงมีแต่เสียงหัวเราะและความรักขอบคุณสำหรับความสุขเล็กๆที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ตอนแรกฉันคิดว่าเขาจะขายน้ำส้มพอรู้ว่าแจกฟรีแลกกับการเต้นฉันทั้งตกใจและประทับใจไปพร้อมกันมันเป็นความสนุกที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสุขและความเมตตาของคนไทยจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ความสุขเล็กๆแบบนี้มันยิ่งใหญ่สำหรับหัวใจฉันเต้นเหมือนเด็กตัวเล็กๆแล้วได้รับน้ำส้มฟรีจากรอยยิ้มของคนแปลกหน้าคนไทยช่างอบอุ่นใจเหลือเกิน ความคิดเห็นถัดมา ประเทศของฉันไม่มีอะไรแบบนี้เลยทุกอย่างมีแต่ธุรกิจและเงินทองแต่ที่นี่ความสุขไม่ต้องซื้อมันมาจากการแบ่งปันและรอยยิ้มจากหัวใจแท้ๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยได้ยินคำว่าสยามเมืองยิ้มมาหลายครั้งแต่วันนี้ฉันได้สัมผัสด้วยตัวเองมันไม่ใช่แค่คำขวัญแต่มันคือความจริงที่สัมผัสได้จากคนไทยทุกคน ความคิดเห็นถัดมา ฉันเต้นแบบไม่มีจังหวะเลยแต่น้ำส้มก็ยังได้อยู่ดี55คนไทยไม่ได้สนใจว่าเราจะเต้นเก่งไหมขอแค่เรากล้าทำกล้าเล่นสนุกนั่นคือความงดงามของวัฒนธรรมไทยที่ฉันรักมาก ความคิดเห็นถัดมา น้ำส้มขวดนี้มีค่ามากกว่าราคาในร้านเพราะมันเต็มไปด้วยความเมตตาความจริงใจและมิตรภาพที่ไร้เงื่อนไขฉันจะจดจำโมเมนต์นี้ตลอดไป ความคิดเห็นถัดมา ฉันอยากให้ทุกประเทศในโลกเรียนรู้จากสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่แบบนี้การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนมันคือสิ่งที่มนุษย์ควรมีต่อกัน ความคิดเห็นถัดมา ฉันเดินทางมาหลายประเทศแต่ไม่เคยเจอความสุขง่ายๆแบบนี้เลยการเต้นแลกน้ำส้มกลับเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตฉัน ความคิดเห็นถัดมา ขอบคุณคนไทยที่ยังรักษาความอบอุ่นของวัฒนธรรมไว้ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้มาเห็นกับตาและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้มในวันนี้ ความคิดเห็นถัดมา ฉันไม่รู้ภาษาไทยมากนักแต่แค่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคนไทยก็ทำให้ฉันเข้าใจว่าที่นี่คือบ้านหลังที่สองของฉัน ความคิดเห็นถัดมา ทุกคนเต้นกันแบบไม่มีใครเขินไม่มีใครตัดสินกันมันคือความเท่าเทียมในความสุขและฉันหลงรักสิ่งนี้เหลือเกิน ความคิดเห็นถัดมา ฉันหวังว่าเด็กๆรุ่นใหม่ของไทยจะเติบโตขึ้นพร้อมกับหัวใจที่มีน้ำใจแบบนี้ต่อไปเพราะมันคือสิ่งที่โลกต้องการมากที่สุด ความคิดเห็นถัดมา บางครั้งแค่เรื่องเล็กๆอย่างน้ำส้มหนึ่งขวดก็สามารถเปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นวันพิเศษได้ถ้าคุณได้รับมันมาพร้อมรอยยิ้มแบบไทยๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันถ่ายวิดีโอเก็บไว้ตอนเต้นแลกน้ำส้มและทุกครั้งที่เปิดดูฉันยิ้มโดยไม่รู้ตัวมันคือความทรงจำที่ล้ำค่ามาก ความคิดเห็นถัดมา ขอบคุณประเทศไทยขอบคุณนครพนมขอบคุณทุกคนที่ทำให้ฉันได้สัมผัสคำว่าให้ด้วยใจอย่างแท้จริงฉันจะกลับมาอีกแน่นอน